ผมขอเชิญดร.รัฐสภา นพเกตุหรือว่ารองบ่วง ผู้สมัครสสเขต 1 จังหวัดฉะเชิงเทราเบอร์ 3 ครับเชิญรองบ่วงครับ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราที่เคารพครับ ผมดร.รัฐสภา นพเกตุ ผู้สมัครสสเขต1พรรคพลังประชารัฐเบอร์3ครับผม วันนี้ท่านหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ให้เกียรติกับพวกเรา มาพบปะพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวทีถือว่าใหญ่มากๆใหญ่มากขนาดไหนผมว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยก็ว่าได้ ผมในฐานะผู้สมัครสสเขต1ประกอบไปด้วยอำเภอเมือง และ4ตำบลจากอำเภอบ้านโพ วันนี้ผมมาพร้อมกับ3พลัง 1. พลังคนรุ่นใหม่ 2. พลังแปดริ้ว และ 3. พลังประชารัฐ วันก่อนผมมีไปเดินพบปะพี่น้อง ได้ลงพื้นที่ไปเจอป้าแต๋วป้าแต๋วนี่ขายลูกชิ้นทอด ป้าแต๋วบอกว่าดร.บวงถามจริงๆเถอะไอ้นโยบายแก๊สหุงต้มเนี่ยจากราคา400กว่าบาทเนี่ยลดเหลือ200เนี่ยทำได้จริงเหรอ ผมก็เลยบอกไปว่าป้าแต๋วใจเย็นๆใจเย็นๆ เพราะทุกนโยบายทางท่านหัวหน้าพรรค ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สามารถทำได้จริงสามารถทำได้เลยสามารถทำได้ทันทีเพื่อชาวแปดริ้ว และเราเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องสนับสนุนทางท่านหัวหน้าพรรค และก็พวกสสทุกๆคน ให้เข้าร่วมรัฐบาลนะครับเพราะว่าหัวหน้าพรรคของเราเนี่ยใจถึงพึ่งได้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ผมดร.รัฐสภา นพเกตุ ผู้สมัครสสเขต